สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Tdedkick ดอท คอม กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอล ประจำวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองห้าหกห้า ก่อนที่เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลกันในวันนี้ ผมขอฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องเราด้วยนะครับ สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้ผมขอเลือกไปที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเลสเตอร์ ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ด คู่นี้แข่งขันกันในเวลา สามทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม โดยคู่นี้พบกันมานัดล่าสุดอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดนั้นนะครับเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ ซิตี้ ผลคือเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อสองครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ โดยทางด้านเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ ซิตี้นะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไป สาม เสมอศูนย์และแพ้ สอง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ ซิตี้นะครับ อยู่ที่รายการยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีก นัดนั้นนะครับเลสเตอร์ ซิตี้บุกไปเยือนทางด้านแลนด์ ผลคือเลสเตอร์ ซิตี้บุกไปแพ้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไป สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สอง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับ อยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดนั้นนะครับเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบอร์ลี่ ผลคือเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ ซิตี้นะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะได้ลงสนามในเกมวันนี้มีดังนี้ เจมี่ วาร์ดี้ อโยเซ่ เปเรส ฮาวิชบาน เจมส์ จัสติน วิลเลียม โฟฟาน่า และแคสเปอร์ ชไมเคิลครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง สรุปความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ ซิตี้ในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดกันบ้างนะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะได้ลงสนามในเกมวันนี้มีดังนี้ ซามานกอสตุส อีวานโทนี่ คริสเตียนนอร์การ์ด มาทิอัส เยนเซน และดาวิดเลยาครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาในระบบ สี่ สาม สาม สรุปความพร้อมของทางด้านทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม ด้วยสถิติและตัวผู้เล่นของทั้งสองทีม วันนี้ผมขอวิเคราะห์ว่าเลสเตอร์ ซิตี้สามารถเปิดบ้านชนะทางเบรนท์ฟอร์ดไปได้ และเกมในคู่นี้จะเป็นเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ ซิตี้ที่บุกอัดใส่เบรนท์ฟอร์ดอย่างชัดเจน และผลสกอร์จะออกมาที่เลสเตอร์ ซิตี้ สอง เบรนท์ฟอร์ด หนึ่ง ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่สองกันเลยนะครับ ผมยังอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างสเปอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮม ยูไนเต็ด คู่นี้แข่งขันกันในเวลา ห้าทุ่มครึ่งตามเวลาของประเทศไทยครับผม โดยคู่นี้พบกันมานัดล่าสุดอยู่ที่รายการคาราบาวคัพของประเทศอังกฤษ ซึ่งนัดนั้นนะครับ สเปอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮม ยูไนเต็ด ผลคือสเปอร์เปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ โดยทางด้านเจ้าบ้านอย่างสเปอร์นะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไป สาม เสมอศูนย์และแพ้ สอง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างสเปอร์นะครับ อยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งนัดนั้นนะครับ สเปอร์บุกไปเยือนทางด้านไบรตัน ผลคือสเปอร์บุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อสองครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ห้า เกมหลังสุดของทางด้านทีมอย่างเวสต์แฮม ยูไนเต็ดนะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไป สอง เสมอ ศูนย์ และแพ้ สาม เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมอย่างเวสต์แฮม ยูไนเต็ดนะครับ อยู่ที่รายการยูฟ่ายูโรปาลีก นัดนั้นนะครับ เวสต์แฮม ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซบีย่า ผลคือเวสต์แฮม ยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่างสเปอร์นะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะได้ลงสนามในเกมวันนี้มีดังนี้ ซงฮึงมิน แฮร์รี่เคน เอริกไดเออร์ เอเมอร์สัน และอูโกโยริสครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาในระบบ สี่ สาม สาม สรุปความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่างสเปอร์ในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูกันต่อในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเวสต์แฮม ยูไนเต็ดนะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะได้ลงสนามในเกมวันนี้มีดังนี้ มิคาเอล อันโตนิโอ ปาโบลโฟนาน นิโคล่าวาลาซิส โตมัสชูเซก เพิร์กดอสัน เบนจอห์นสัน และลูคัสฟาเบียสกี้ครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง สรุปความพร้อมของทางทีมเยือนอย่างเวสต์แฮม ยูไนเต็ดในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันครับผม ด้วยสถิติและตัวผู้เล่นของทั้งสองทีม วันนี้ผมขอวิเคราะห์ว่าสเปอร์สามารถเปิดบ้านชนะทางเวสต์แฮม ยูไนเต็ดไปได้ และเกมในคู่นี้จะเป็นเกมที่ค่อนข้างสูสีกัน ทั้งสองทีมเปิดแลกใส่กันอย่างชัดเจน และผลสกอร์จะออกมาที่สเปอร์หนึ่งเวสต์แฮม ยูไนเต็ดศูนย์ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่สามสำหรับวันนี้นะครับ ผมเลือกไปที่รายการลีกเอิงฝรั่งเศส ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างโอลิมปิกมาร์เซยเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนีซคู่นี้แข่งขันกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีตามเวลาของประเทศไทยครับผม โดยคู่นี้พบกันมานัดล่าสุดอยู่ที่รายการเฟรนช์คัพ ซึ่งนัดนั้นนะครับนีซเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอลิมปิกมาร์เซย ผลคืนนี้เปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ โดยทางด้านเจ้าบ้านอย่างโอลิมปิกมาร์เซยนะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไป สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างโอลิมปิกมาร์เซยนะครับ อยู่ที่รายการยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก นัดนั้นนะครับ โอลิมปิกมาร์เซยบุกไปเยือนทางด้านบาเซล ผลคือโอลิมปิกมาร์เซยบุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อสองครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างนี้กันบ้างนะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไป สาม เสมอ สอง และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างนี้นะครับ อยู่ที่รายการลีกเอิงฝรั่งเศส ซึ่งนัดนั้นนะครับนีซบุกไปเยือนทางด้านมองเปเลเย่ ผลคือเสมอกันไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่างโอลิมปิกมาร์เซยนะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะได้ลงสนามในเกมวันนี้มีดังนี้ อาคาดิอุส มิลิก เบมบาเดียง มักเตโอ เกนตุซี่ อามีน ฮาดิส และเปาโลเปสครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง สรุปความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่างโอลิมปิกมาร์เซยในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูกันต่อในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างนี้นะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะได้ลงสนามในเกมวันนี้มีดังนี้ แคสเปอร์ ดอนเบิร์ก จัสติน ไกเฟิร์ส มอร์แกน ชไนเดอร์แลง และมาชินคูก้าครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาระบบ สี่ สาม สาม สรุปความพร้อมของด้านทีมเยือนอย่างนี้ในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ด้วยสถิติและตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมวันนี้ผมขอวิเคราะห์ว่า นีซสามารถบุกมาชนะทางโอลิมปิก มาร์เซยไปได้ และเกมในคู่นี้จะเป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกเปิดแลกใส่กันหมัดต่อหมัด และผลสกอร์จะออกมาที่โอลิมปิก มาร์เซยศูนย์ นีซหนึ่งครับผม สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ หากเพื่อนๆสนใจข้อมูลคู่อื่นๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใคร และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุข และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ แต่ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ผมมีโปรแกรม เอ ไอ ทีเด็ดมาฝากให้เพื่อนๆได้ลองใช้งานกันครับผม โดยทางโปรแกรมมีการเก็บข้อมูลและสถิติต่างๆ แล้วให้ เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูล จึงเป็นโปรแกรมตัวช่วยที่ดี ที่มีความแม่นยำเหมาะกับการลงทุน เพื่อนๆสามารถเข้าไปลองใช้งานกันได้ที่เว็บไซต์ เอ ไอ ทีเด็ด ดอท คอม